แล้วแต่แหม่มนะเจี๊ยบ สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแล้วแต่แหม่มนะเจี๊ยบนะจ๊ะ ซึ่งเป็นรายการที่แบบว่ารวบรวมครอบครัวของเจี๊ยบเชิญยิ้มว่าทำอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง งานอะไรบ้าง ไปเที่ยวที่ไหน ทานอะไรอร่อยอร่อย ซึ่งวันนี้นะคะผู้ดำเนินรายการก็คือแหม่ม แต่ถ้าพี่เจี๊ยบว่างวันไหนพี่เจี๊ยบก็อาจจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะจ๊ะ วันนี้แหม่มก็อยู่ที่ร้าน เจี๊ยบเชิญยิ้มเตี๋ยวเต็มตีน ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในสามโลกนะคะ ร้านของเราเมนูเด็ดเยอะแยะมากมายเลย วันนี้อยู่ที่ร้านตอนนี้ตอนบ่ายแล้ว ซึ่งเราเลือกมาตอนบ่ายเพราะว่า จะได้ถอดแมสคุยกับทุกคนนะคะ ซึ่งร้านเราก็มีการฉีดแอลกอฮอล์ตามโต๊ะนี่ตามโต๊ะก็จะสะอาด มีฉีดแอลกอฮอล์นะคะ ทุกอย่างให้เรียบร้อย เพื่อให้เขาเรียกอะไรนะ คลีนนิ่งตลอดเวลา เพื่อให้ทุกลูกค้าทุกท่านเข้ามาทานแล้วรู้สึกว่าสะอาดปลอดภัยไร้กังวลนะคะ เมนูเด็ดของเรา นี่เลย เดี๋ยวบอกก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่สาขาหนึ่งนะคะนี่เมนูเด็ด จะเป็นเมนูอย่างนี้เลย เจี๊ยบเชิญยิ้มเตี๋ยวเต็มตีน มีอะไรบ้าง มีเกาเหลา มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็มีเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่ แล้วก็มีตีนกระเทียม มีแซบนัว ต้มแซบนะคะ มีหลากหลายรายการมากเลย ทุกอย่างดูแลทุกขั้นตอนด้วยแหม่มดูแลเอง แล้วก็มีพี่สาวที่อยู่ที่ร้านที่ดูแลนะคะ ซึ่งเป็นญาติพี่น้องกันนะคะ วันนี้วันดี วันนี้วันว่าง เดี๋ยวเราไปต่อที่สาขาสองกับสาขาแปดเลย วันนี้พามาทัวร์สามสาขาที่เปิดต้านโควิดอยู่ขณะนี้เลย ไปกันไปดูอีกสองสาขาเป็นยังไง กลับมาเจอกันที่สาขาสองนะคะ สาขาสองอยู่ในปั๊มปตทตรงเส้นโรจนะนะคะ นี่เป็นอย่างนี้เลยรูปร้านนะคะ มีรูปเอ่อเขาเรียกอะไรนะวาดของพี่เจี๊ยบนะคะ แล้วก็มีตู้ที่เป็นไม้สักนะคะ เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา นี่ ก็จะมีตีนไก่นุ่มๆ มีน่อง ซึ่งตุ๋นแล้วนะคะ มีน้ำซุปที่เช็คแล้วอร่อย ใช้ได้นะคะ สาขาสองกับสาขาแปดสาขาหนึ่งขายในราคาเดียวกันนะคะ รสชาติเหมือนกัน ถ้าใครชิมแล้วแบบว่าเอ้ยสาขานั้นเป็นอย่างนี้สาขาเป็นอย่างนี้เป็นยังไงติชมเขียนมาบอกทาง อี พี ของแหม่มนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีจ้าอยู่ที่สาขาแปดแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะวันนี้แม่ก็พามาทัวร์ร้านเลยเดี๋ยวไปรับเมนูลูกค้าก่อน สวัสดีค่ะทำอะไรดีคะ น้ำเปล่าน้ำเปล่าจ้า มาแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ก็ เอ่อแหม่มก็มาส่งของนะคะมาดูแลคุณภาพของที่ร้านเตี๋ยวเต็มตีนเจี๊ยบเชิญยิ้มสาขาแปดเลยนะคะรูปลักษณ์การแต่งร้านก็จะเหมือนกันที่คล้ายกันที่สาขาหนึ่งคือเจ้าของร้านของสาขาแปดที่ซื้อแฟรนไชส์แหม่มเนี่ยก็จะเป็นคนขี่ฮาร์เลย์เหมือนกันนะคะภายในร้านก็จะมี paint ฮาร์เลย์คือรูปเจ้าของร้านคือน้องตุ้ยนะคะแล้วก็อันนี้รูปเจ้าของแฟรนไชส์คือคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มนะคะสวยไหมเรา เราไม่ใช่ร้านทุกร้านเมนูทุกร้านจะเหมือนกันวันนี้แหม่มก็จะมาเช็คว่าวัตถุดิบเป็นยังไง น้ำซุปเป็นยังไงน้ำส้มปั่นเป็นยังไงไก่เป็นยังไงตีนยังนุ่มเหมือนที่สาขาหนึ่งหรือเปล่านะคะเราก็จะดูอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกอาทิตย์เราก็จะไปดูธุรกิจของครอบครัวเรานะคะ ขณะนี้นะจ๊ะพี่แหม่มก็มาอยู่ที่วันเพนเอเชียดิงวันเพนเอเชียดิงมีอะไร
มีน้ำสมายค่ะ น้ำสมายใสสะอาด
น้ำสมายของคุณอ้อนะคะคุณวันเพนเอเชียดิงซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ดื่ม ดื่มแล้วสุขภาพ
รายได้ประจำของเพจเรานั่นก็คือผู้มีพระคุณนะคะสปอนเซอร์ของแล้วแต่แหม่มนะเจี๊ยบเลยนะจ๊ะและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้เราน้ำแข็งใสโบราณปะ
น้ำแข็งใสโบราณของคุณแม่ละเอียด
แต่ว่า อุปกรณ์เราจะไม่ค่อยโบราณมันตามทันสมัยตามเทรนด์
จริงๆอ่ะตอนเป็นเด็กอ่ะคุณอ้อที่ฉันเคยเห็นอย่างนี้นะ
ใช่มันต้องอย่างนั้นอย่างนั้นเลย
แล้วนมก็จะหกไปหกมา
ถูกต้องแล้วลูกค้าก็จะเยอะมาก
แต่ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็นแบบว่าเอาน้ำแข็งหลอดใส่แล้วก็กดอย่างนี้
เป็นแบบทันสมัยน้ำแข็งรอไส้ อย่างนี้เราก็กดเราก็จะคือมันทันสมัยขึ้นแหละแบบลูกค้าไม่ต้องรอนาน
ไม่ใช่งานหลักของคุณอ้อนะคะ
โน้อันนี้ของคุณยาย
งานหลักของคุณแม่ คุณแม่ละเอียดนู่นนะคะ
อืมอันนี้คือร้านคุณยายนะคะหรือว่าเรามานำเสนอให้เฉย
เขาเรียกอะไรนะถ้วยละ สิบห้าบาท
ๆปกติอะข้างนอกส่วนใหญ่ตามร้านทั่วๆไปเขาจะขายยี่สิบบาท
อือหือ
แต่ว่าคุณยายบอกคุณยายใจดีโปรโมชั่นแรงด้วยค่ะ ไส้เลือกได้ไม่อั้น
เรา จริงเหรอ
เออสามได้สองไส้ว่าสามไส้ไส้สองไส้
ปกติก็ได้สามอย่าง แต่เมื่อกี้เห็นยายอ้อใส่ให้เหนือไปคือสี่ห้าอย่างนะ เดี๋ยวแม่ขอกินด้วยขอกินนิดนึงขอกินนิดนึง นี่นะคะเราชอบสับปะรด เราตัดเองเลย อ่ะก็แบบเอาสับปะรด
ต้องสับปะรด
แม่แม่แม่อาจจะแอบมองเฮ้ยมันตักของกูเยอะปะเนี่ยแต่เปล่าหรอกยายเป็นคนใจดียายบอกเอาไปเลยไปเลย เอ๊ะ แล้วก็ อันนี้ ยกมาแล้วกัน อายายปั่นน้ำแข็งดิ โอ้อยู่เฉยอีกปั่นน้ำแข็งดิปั่นน้ำแข็งช่วยกันทำมาหากิน ปั่นปั่นปั่น น้ำแข็งต้องเติมน้ำแข็งก่อน
อันนี้จะดูไม่ค่อยคล่องแคล่วนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่งานประจำของเรา
งานของประจำของคุณมันพันล้าน ขอบคุณคุณอ้อมากที่เลี้ยงเปล่า วันนี้เรามาอุดหนุนคุณยายละเอียดซึ่งเป็นคุณแม่ของเพื่อนเรานั่นก็คือวันเพ็ญเอเชียดริงเจ้าของน้ำดื่มสมายสปอนเซอร์หลักของรายการเราเลยนะคะเอาละจ้าวันนี้ก็พาทัวร์ร้านเตี๋ยวเต็มตีนเจี๊ยบเชิญยิ้มหมดทั้งหมด สาม สาขา แล้วก็แวะไปอุดหนุนขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราที่วันเพ็ญเอเชียดริงนั่นก็คืออน้ำแข็งใสโบราณของคุณแม่ละเอียดนะคะ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าแหม่มจะพาไปดูซิว่าครอบครัวของเราทำอะไรอีก มีธุรกิจอะไรบ้าง ฝากวอนแฟนๆนะคะ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้แม่ด้วยนะจ๊ะ และ อี พี หน้าจะพาไปเที่ยวหรือว่าไปกิน หรือว่าไปดูว่าใครทำงานอะไรเป็นยังไงบ้างที่ไหนนะคะ และก็สนใจติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ที่อยู่ในเพจนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักเลยนะคะ ก็คือ N Sky นะคะบำรุงข้อเข่าก็เซนายบำรุงตับนะคะ แล้วก็น้ำดื่มสมายบำรุงหัวใจแล้วก็ร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลยก็คือสักกลิน hair serum สำหรับรักผมบำรุงหนังศีรษะนะคะทำให้ผมขึ้นดกดำสวยงาม แล้วก็สวยหล่อแบบนี้นะคะ คราวหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ อี พี หน้าเราจะไปไหนติดตามแม่ด้วยนะ ขอบคุณจ้า แล้วแต่แหม่มนะเจี๊ยบ